ผมก็คือจีบีแพนด้า World Buddy Master ที่ใช้ตัดสิน fighter อันดับหนึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วครับ คู่ต่อสู้คนแรกของ Dragon World มาจาก Magic World คุโรดาเคเทสึยะ และจอมมันแอสโมได กาโอกับลูกพี่บัส ก็เกือบไปเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็พลิกมาชนะจนได้ ส่วนผมเองก็ได้ออกโรงเหมือนกันนะ แมตช์หน้าก็จะพยายามครับ
何度も磨いてきたスタイルは
君だけの到達点、
全部がセオリーでは語れない。
無限のファイティングケース、
ライトをどんな時も諦めない。
投げ出さない
姿が
誰かの心
震わせている。
今日も
君の
君の
声がこの胸を熱くする。だから
夢を
掴み取るゴールで未来へと向かえばいい。バディファイ大丈夫諦めない。進んとギブアップ最後まで力を出し切ればいい。バディファイ大丈夫飾らないそのままの君でいて。涙すべて
ผมเอามาให้ลูกพี่แล้วครับ ทานให้เต็มที่เลยนะ
โอ้
โฮโฮโฮ อะไรกันเนี่ย เจ้าคือมังกรจอมมารที่ออกจากผลึกมาเหรอดุดันดีจริงๆ
อ๋อนี่เจ้าเป็น monster เหรอ
ถูกต้องแล้ว คือบัดดี้ของโคโดโนโบรุผู้ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนจากดันเจียนเวิลด์อัศวินแห่งเกียรติยศเอลกิโฮเต้ แบบนี้นี่เองน่าไม่รับแขกสมกับที่เขาหวาดกลัวกัน
เฮ้
เดี๋ยวโนโบรุคุงก็ต้องแข่งนัดแรกแล้วล่ะ
อ่าแล้วพอแข่งเสร็จ กาโอ พวกเรามาคิดบัญชีกัน ฉันจะอัดให้เละเป็นโจ๊กไปเลย
ฉันก็รออยู่เหมือนกันนะ
นี่นายอยากโดนอัดขนาดนั้นเลยเหรอ
หมอนี่นี่มาดูถูกกาโอ บอกว่าจะอัดให้เละให้กลายเป็นเศษขยะข้างทาง ให้แม้แต่หมาจรจัดยังเมินเลยนะ กาโอ นี่ไม่โกรธเลยงั้นเหรอ
ฉันพูดขนาดนั้นที่ไหนเล่า
ยังไงซะ ฉันก็จะชนะให้ดูนะ เอาแต่ว่าฉันอยากเล่นบัดดี้ไฟท์กับนายจริงๆนะ รู้มะ
หา
หวังว่าจะเป็นแมตช์ที่สุดยอดนะ
ก็ช่วยไม่ได้นะแต่คนชนะก็คือฉันนี่แหละ
ไร้สาระ คนที่จะชนะก็คือข้าต่างหาก
ตอนจงเป็นเสือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของโนบุรุ
เออคือว่าคุณโคโดโนบุรุใช่ไหมครับ
อ๋ออ๋อ
ผมชื่อโอนิกาชิระซากาเตะครับ
ตัวแทนจากคาตานะเวิลด์สินะคู่ต่อสู้ของนายนี่
อืม
อะไรเนี่ยจะมาสอดแนมฉันหรือไงอ่ะ
เปล่านะครับไม่ใช่เลยแต่ที่จริงแล้วนะผมเป็นแฟนคลับของคุณโนบรุนะครับ
เสื้อยืดแมว
เสือต่างหากเล่า คุณโนบรุเจ้าแพนด้าไร้มารยาทนี่เป็นใครกันนะ
ผมคือเซนโฮลิซอดรากอนต่างหากเรา
นะนะใจเย็นๆก่อนนะ
ก็แค่ลูกไม้กระจอก
เอ้ยเอ้ยมีแมวอันธพาลเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
น่าน่าเย็นๆไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจความเท่ของพวกเราหรอกนะ
ขอโทษด้วยนะครับผมตื่นเต้นมากๆอ่ะที่ได้เจอไอดอลแบบคุณโนโบรุน่ะ
แฟนคลับโนโบรุจริงๆด้วยสินะเนี่ย
ครับ <laughs> ไม่ใช่แค่เสื้อนะครับ แผ่นรองเขียนลายเสือ กล่องข้าวลายเสือหมวกลายเสือและก็กางเกงในลายเสือใส่ตัวนี้ทีไรก็นึกถึงเต็มแมทเจ๋งๆของคุณโนโบรุตลอดเลย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นั่นสิ
สุดยอดนายนี่สุดยอดเลย
ครับ
โนโบรุคุงมันจะดีเหรอนั่นกางเกงในนะกางเกงใน
ผมอะอยากสู้กับคุณโนโบรุมากๆเลยนะครับ ถึงจะรู้ตัวว่าฝีมือเทียบไม่ได้เลยก็เถอะ
บุกเข้ามาให้เต็มที่ได้เลยแต่ฉันไม่ออมมือหรอกนะ
ครับ แล้วเจอกันที่สนามแข่งนะครับ
เฮ้อ นี่ก็หลอกง่ายจริง
ฉันก็มีแฟนคลับกับเขาด้วย นี่แหละความแตกต่างขั้นสุดของท่านโคโดโนโบรุกับมิคาโดะกาโอเนอะกาโอ
ไปซื้อกางเกงในแบบนั้นมาจากไหนเนี่ย
ฟังที่ฉันพูดบ้างแซ่
อ๋อโทษทีโทษที
อีกสักครู่ จะเป็นการต่อสู้ระหว่างนักสู้โอโซระคานาตะจาก Star Dragon World กับนักสู้โทเกยามะโทการิจาก Dungeon World ค่ะ
นั่นไงคู่ของคานาตะจะเริ่มแล้วไปกันเถอะ
อ๋อฉันไม่ดูหรอก
เฮ้ทำไมล่ะ
ก็แบบไม่ค่อยสนใจนะ
อ้าวเหรอ
Raise the flag
การต่อสู้ในบล็อก บี วันนี้มี Danger World ปะทะ Star Dragon World ค่ะ
จะจิ้มให้พรุนทั้งตัวเลย
โอ้ฉันไม่อยากตัวพรุนเลยฮะ
นั่นสินะคานาตะน่ะไม่เหมาะกับชุดมีรูหรอก
ไงทุกคน มาทันด้วยแฮะ
เหมือนจะเพิ่งเริ่มพอดี
อืม
โอ้นั่งทำสมาธิก่อนเริ่มศึกแรกนี่เอง
อีกฝ่ายคือแฟนคลับของฉันเองนี่ ต้องลุยให้เต็มที่ให้เขาประทับใจสักหน่อยอะ
อืม
แล้วอีกอย่าง ฉันแบกศักดิ์ศรีของ Dungeon World อยู่จะออกไปสู้เล่นๆไม่ได้หรอก
<laughs>
อะไรเล่า
การเตรียมใจก่อนออกศึกนับเป็นเรื่องที่ดีนะ
เงียบไปเลยนายนั่นแหละเอาหอกมารับหน่อยไป
นั่นสินะ ออกไปเอาชัยชนะมาประดับ Dungeon World กันเถอะเร็วเข้าไทเกอร์บอย
เออมันแน่อยู่แล้ว
Final Phase
นี่มัน Final Phase ของฉันต่างหากเล่า
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ขอมอบพลังแห่งมังกรให้คานาตะ Assist
ไร ไม่ตาย คริสเตียโน คริสตัลชู
จบเกมผู้ชนะโอโซระคานาตะชนะได้แบบไร้ damage อีกแล้วค่ะก็แง่ละค่ะเป็น fighter ที่มาแข่งแทนท่านทาสุคุเลยนี่นาจริงไหม อยากดูท่านทาสุคุสู้จังเลยค่ะเอาละค่ะเราไปชมการเชียร์ในแต่ละ world กันเลยค่ะเริ่มที่ Danger World เลยนะคะไปกันเลยค่ะ warp สำเร็จค่ะที่นี่ Dungeon World ค่ะเฮ้อ ดูแล้วไม่น่าจะอยากคุยนะคะงั้นฉันขอตัวเผ่นก่อนค่ะว้า ที่ Star Dragon World เชียร์กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะรู้สึกยังไงกันบ้างคะอ้าวโอ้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 อย่าสิว้า คู่ต่อไป Dungeon World ปะทะคาตานะ World ตัวแทนจาก Dungeon World นักสู้โคโดโนโบรุเข้าสู่สนามค่ะ
โนโบรุ
สู้ๆนะ
ชนะให้ได้นะ
ทีมเวิร์คของพวกเราสุดยอดอยู่แล้วอัดไปเลยโนโบรุเอลกิโฮเต้
มาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะได้เห็น Link Attack ที่ Dungeon World ถนัดหรือเปล่ามาเลยค่ะว้าว ต่อมาก็คือตัวแทนจากคาตานะ World นักสู้โอนิกาชิระสกาเตะเข้าสู่สนามค่ะ
คุณนาวารุ
โอ้
ศึกระหว่างเสื้อยืดแมวล่ะครับเนี่ย
จะต้องสนุกสุดๆแน่เลย
ค่ะ ที่นี่คาตานะเวิลด์เอ๊ะเอ๊ะเหล่านินจากับนักรบนั่งดูกันนิ่งเชียวค่ะ เอ๊ะช่วยพูดอะไรหน่อยค่ะ
จะได้สู้กับรุ่นพี่โนโบรุที่ผมปลื้มผมเงี้ยขาสั่นไปหมดเลย
นี่นี่อยู่ในสนามแล้วเราเท่าเทียมกัน ฉันบอกแล้วไงว่าให้ลุยให้เต็มที่นะ
จะดีเหรอครับงั้น ฉันจะขย้ำไม่ให้เหลือซากไปเลย
เอ๊ะ
ฉันก็คือโอนิกาชิระซากาเตะ
หมอนั่น
หรือว่า
คือคนที่จะมาพาตัวลูกพี่ไป
นักสู้ซากาเตะดูเปลี่ยนไปมันเกิดอะไรกันขึ้นคะเนี่ย
เป็นเจ้านั่นจริงๆด้วย
นี่นายดูออกตั้งนานแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมถึงไม่รีบบอกเล่า
เป็นใครจากไหนก็ช่างเพราะข้าจะขยี้มันให้หมด
แต่แบบนั้นมัน
อะไรของนายเนี่ย แล้วที่บอกว่าเป็นแฟนคลับต้องการอะไรกันแน่ฮะ
จะโวยวายทำไมล่ะเนี่ย
แค่อยากให้นายเห็นหน้าเออเออของหมอนั่นไงล่ะแบบนี้สนุกจะตายจริงไหมล่ะฮะ
นี่นายยามกันอยู่ใช่ไหม
นั่นละหน้าแบบนั้นล่ะอยากจะเห็นหน้าแบบนั้นจนอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย
กล้ามาหลอกกันได้
แล้วหมอนี่เป็นยังไง
ก็แค่ปลาซิวตัวหนึ่งนั่นละสงสัยว่าวันนี้คงชนะสบายๆเลย
ว่าไงนะ
ใจเย็นๆเอาไว้ไทเกอร์บอย
เงียบไปเลยฉันจะอัดหมอนั่นให้เละ จงก้าวข้ามพายุโหมกระหน่ำแล้วคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งลูมิไนท์กอเรียสไนท์
การกินมนุษย์คือวิถีของยักษ์ดอกไม้แห่งอธรรมจะเบ่งบานลูมิไนท์มวลภาพวาดยักษ์มฤตยู
ถ้าพร้อมแล้วการแข่งในกลุ่ม A บัดดี้ไฟท์
Raise the flag
Dungeon World
คาตานะเวิลด์
ฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน Charge and Draw สวมใส่หอกอสูรอสนีบาตเบสเทีย
<laughs> เป็นปลาซิวก็อยู่อย่างปลาซิวสิ
ปากที่จอของนายนั่นฉันจะปิดมันให้เอง
หมอนั่นมาลงแข่งทำไม
หรือว่าเป้าหมายก็คือบัสเหมือนเดิม
จะมาไม้ไหนก็เหมือนเดิมไม่มีใครสั่งฉันได้ทั้งนั้น
เข้า turn ของนักสู้ซากาเตะค่ะ
Draw Charge and Draw ร่ายเงินใต้โต๊ะ
นักสู้ซากาเตะใช้เวทมนต์เพิ่ม gauge กับพลังชีวิตค่ะ
สวมใส่ ยุทโธทมินคมดาบทะยานฟ้าจะพาแกให้กลายเป็นสองซีกไปไล่
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูแซ่
ขอพูดเหลืองอ่อนเจ้าหนูโฮชิคุมะไปช่องขวา เจ้าหนูโฮชิคุมะสามารถเอาการ์ดบนมือเข้า soul แบบคว่ำหน้าได้หนึ่งใบ
ห้ามใครมาขวางท่านอิบุกิทางนั้น
คว่ำหน้า
นักสู้ซากาเตะทำสอง damage ใส่นักสู้โนบุรุ โอ้ double attack เหรอคะเนี่ย
จัดการ เอาเอาให้อัดได้เต็มที่เลยใช่ไหม
ได้การปกป้องของชาวซาน่า
ทำไมกระจอกจังเลยล่ะคุณโนโบรุผมละอุตส่าห์ชื่นชมผิดหวังชะมัดเลย
อย่าเพิ่งได้ใจไปหน่อยเลย ถึง turn ฉันแล้ว รอ
ทางนั้นพยายามยั่วเจ้าอยู่นะ
รู้แล้วล่ะนะ สวมใส่หอกเหล็กวายุเอสคาโมจากนั้นเขาอัศวินปีกมังกรรันการ์ดไปช่องซ้าย
พร้อมประจันบาน
บัดดี้คออัศวินแห่งเกียรติยศเอลกิโฮเต้ไปช่องขวา
ไปกันเถอะโรชินันเต้
อ้าวอ้าวมีคุณปู่หัวงอกโผล่มาน่ะ
<laughs> นั่นน่ะนะบัดดี้
นี่พวกแก
ไทเกอร์บอย คงไม่ได้ลืมที่สัญญากันก่อนสู้หรอกใช่ไหมฮะ ออกไปเอาชัยชนะมาประดับดันเจียนเวิลด์กันเถอะเร็วเข้า ไทเกอร์บอย
เออมันแน่อยู่แล้วเขาเอาชื่อของไทเกอร์บอยเป็นเดิมพันเลย ใช่แล้วล่ะเอลกิโฮเต้ ไปกันเถอะได้เวลาเอาคืนแล้ว
เจ้าหนูโฮชิกุมะ move มาช่องกลาง
ผมจะปกป้องท่านซากาเตะเอง
เอลกิโฮเต้กับเอสคามอลของฉัน ใช้ link attack เลย
โอ้
เอ้ยหยุดเลยนะถ้าโจมตีเจ้านั่นล่ะก็
ฮ่าจ้าดิ
เอสคามันทำ damage ด้วย skill เอลกิโฮเต้ใช้ skill Penetrate พลังชีวิตของนักสู้ซากาเตะลดฮวบค่ะ
อุตส่าห์เตือนให้หยุดแล้วเชียวนะ
คิดว่าเตือนแล้วทางนี้จะฟังหรือไงฮะนี่มันบัดดี้ไฟนะ
เท่านี้ตัวเลือกของแกก็หมดแล้ว
อะไรเนี่ยคำขอยอมแพ้เหรอ
เริ่มต้น showtime แสนสนุกได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้อก็แค่ลูกไม้กระจอกนะ
อะไรนะ
บัดดี้คอไปช่องขวา หัวหน้าแห่งเหล่ายักษ์เจ้าหนูอิบุกิ
ภารกิจวันนี้จะจบในพริบตาเดียว
อะไรกันเนี่ย buddy call ใน turn ของนักสู้โนบุรุนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
เมื่อเจ้าหนูโฮชิกุมะถูกทำลายการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่ใน soul จะถูกส่งไป drop zone แล้วการ์ดใบนั้นก็คือ buddy ของฉันเองหัวหน้าแห่งเหล่ายักษ์เจ้าหนูอิบุกิไงล่ะ
เมื่อถูกส่งเข้า drop zone จาก soul ในสภาพคว่ำหน้า ฉันจะถูก call และ skill Ambush จะทำงาน
Ambush งั้นเหรอ แต่ว่าขอไปช่องขวาก็ปกป้อง fighter ไม่ได้หรอกนะ
เมื่อเจ้าหนูอิบุกิลงสนามทำลาย monster หนึ่งใบในสนามอีกฝ่ายทำลายดรันการ์ด
น่าเสียดาย
รันการ์ด
น่าเสียดายนะ เจ้านั่นน่ะยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย
เฮ้ยไม่นะ
monster ที่เพิ่งถูก call ลงมา
โดนทำลายก่อนได้โจมตีอีกอะ
แล้วก็เมื่อฉันลงสนามด้วย skill Ambush
แย่ละสิ
ทำ damage เข้า size ของ monster ที่ถูกทำลาย
นักสู้โนโบรุ นอกจากจะเสีย monster แล้ว ยังโดน damage ด้วยล่ะค่ะ
โนโบรุ
ไม่ถูกชะตาเจ้านี่เลย
คุณโนโบรุสู้ให้มันดีๆหน่อยดีครับ ผมอุตส่าห์เป็นแฟนคลับของคุณเลยนะ
เจ้านี่ ฉันจะขยี้ให้แหลก
ใจเย็นๆก่อน อย่าไปเร่งตามเกมทางนั้น ไทเกอร์
เอลกิโฮเต้
เออโทษที เมื่อ monster ถูก call ด้วย skill Ambush สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อทำลาย monster ได้นะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะ การ ambush ของเจ้าหนูอิบุกิทำลาย monster หมดสนามเลยค่ะ แถมนักสู้โนบุรุยังโดน damage เหลือพลังชีวิต ห้า หน่วย
มันยังไม่จบหรอก ฉันยังเหลือเบสเทียอยู่อีก
<laughs> บุกเข้ามาเลยสิ แล้วเธอหน้าฉันจะเอ็นดูอีกเยอะๆเลย
ว้า
ร่ายเสื้อฟางเส้นใยแสง
ไม่จริงใช่ไหม
<laughs> นี่เป็นเวทมนต์ที่ใช้ลดสอง damage นะ
โอ้โห นักสู้สกาเตะไม่โดน damage เลยค่ะ นักสู้โนบุรุจำเป็นจะต้องจบ turn แบบโดนเล่นงานฝ่ายเดียวค่ะ
ดูทำหน้าเขาสิ <laughs> ยังเจ๋งเลย
<laughs> นั่นนะสิ
เจ้าสองคนนั้น บัดดี้ไฟเป็นอะไรเนี่ยฮะ ห้ามแพ้นะโนโบรุ
ถึงนายไม่บอก ฉันก็ไม่คิดจะแพ้เจ้าฟันฉลามนั่นหรอก ไม่ต้องห่วงหน้ากาโอ ฉันไม่ยอมแพ้ที่นี่หรอก ยังไหวอยู่ ยังฝ่าออกไปได้ รอฉันหน่อยนะ เอลกิโฮเต้ ฉันจะเรียกนายออกมาอีกรอบ
ถึง turn ของฉัน Draw Charge and Draw เจ้าหนูอิบุกิ ส่งหมอนั่นให้ไปสบายกันเถอะ แต่ว่าต้องทรมานจนหนำใจก่อน เจ้าหนูอิบุกิโจมตี fighter เลย
ไปกันเถอะ มีของเล่นแล้ว
พลังชีวิตฉันยังไม่หมดนะ
ถ้าแพ้ง่ายๆมันก็ไม่สนุกนะสิแต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าไม่ปล่อยให้รอดแน่นอนเจ้าหนูอิบุกิ double attack ใส่ fighter เลย
ไม่ยอมง่ายๆหรอก ไร การปกป้องของชาวซานา ฉันไม่ยอมแพ้คนอย่างนายแน่
มันใช้ไม่ได้ผลหรอก
ว่าไงนะ
ไรขบวนอสูร SaKu Ra โปรยปลาย เท่านี้เวทมนต์ของแกก็จะไม่ส่งผลแล้ว
ว่าไงนะ
นักสู้โนโบรุไม่เหลือทางรอดอะไรเลยล่ะค่ะ
แกไม่เหลือตัวเลือกอะไรอีกแล้วนอกจากความพ่ายแพ้
มันไม่ตลกนะ ทำไม ทำไมต้องมา แพ้ให้คนแบบนี้ด้วย ว้า
จบเกมผู้ชนะโอนิกาชิระซากาเตะ
<laughs> ดูไม่จืดเลยเป็นปลาซิวก็อย่าลุกขึ้นมาล่ะ
โนโบรุ โนโบรุจะถอนตัวเนี่ยนะหมายความว่ายังไงอะ
เห็นว่าเป็นคำสั่งจากหมอ
กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเป็นห่วงจังครับ
โนโบรุ
เจ้าเสื้อยืดแมวโนโบรุ
โนโบรุ
ฮะ พวกนายว่าไง อะไรเนี่ยหอบมาเชียวแข่งกีฬาสีกันอยู่หรือไงอ่ะ
อะไรของนายนะเห็นหมอบอกให้งดแข่งทางนี้ก็เป็นห่วงแทบแย่นะ
ดูแข็งแรงกว่าที่คิดนี่นาเป็นแมวแท้ๆทำไมกร่างจัง
ก็บอกว่าเป็นเสือไงเล่า
เสือก็เป็นแมวอยู่ดีแหละน่า
บอกว่าเสือก็เสือสิ
แล้วจะถอนตัวทำไมเล่าต่อไปนายก็ต้องสู้กับฉันนะ
นั่นนะสิครับนี่นี่นี่ลูกพี่บัสบอกว่ารอสู้กับเสื้อยืดแมวอยู่นะเข้าใจเปล่า
ไม่ได้บอกสักหน่อยมั่วซั่วกันจริงๆ
ฉันตั้งตารอวันที่จะได้สู้กับนายนะ เอ้ยจะทำอะไรอ่ะ
อย่าปล่อยผมนะ
เดี๋ยวฉันคอยดูที่นายแข่งนะ
กาโอนายตัดใจเถอะคณะกรรมการเขาตัดสินไปแล้ว
เขาบอกว่าจำเป็นต้องทำอ่ะเพื่อความปลอดภัยนะ
ไม่ไหวไม่ไหว หมอสั่งห้ามแข่งเนี่ยนะ บ้าเอ้ย
เป็นหลักฐานว่าเจ้าได้สู้ด้วยทั้งกายและวิญญาณแล้ว ตอนนี้เรื่องสำคัญก็คือต้องรักษาร่างกายให้หายเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะ
ขอโทษนะขอโทษ
อย่าแบกมันเอาไว้คนเดียวเลย สู้โดยแบกทั้ง world ไว้คนเดียวมันก็แบบนี้นี่แหละ ในฐานะ buddy ของเจ้าข้าจะช่วยแบกความพ่ายแพ้นี้ด้วย
บัส พวกเราจะต้องจัดการโอนิกาชิระสกติให้ได้
เฮ้อจะกับใครข้าก็ชนะทั้งนั้นละ
World Buddy Master สามารถชนะได้ตามแผนครับ
แน่อยู่แล้วไม่มีทางแพ้ได้หรอก
ครับ
ต้องเอา Mirage Card มาให้ได้
รับทราบคำสั่งครับ
เวลานั้นใกล้มาถึงแล้ว
สุดยอดการ์ดของวันนี้ก็คือเจ้านี่ผู้นำแห่งเหล่ายักษ์เจ้าหนูอิบุกิเป็น monster ที่มี skill Ambush เมื่อตก drop zone จาก soul ในสภาพคว่ำหน้าจะถูก call ออกมาเมื่อลงสนามด้วย skill นี้ทำลาย monster ในสนามและทำ damage เท่ากับ size ของ monster ได้ด้วยนะ เอาละต่อไปคือเป่ายิงฉุบ buddy นี่บัสขอรบกวนหน่อยนะ บัดดี้เป่ายิงเป่ายิงฉุบถ้าออกคอนก็เสมอเจอกันสัปดาห์หน้า
長い風にファイト、君が走ってゆく石ころだらけの道でつまずいても、長い風にファイト、君なら大丈夫。夢見た挑戦はもう始まってるの。涙拭いて見上げた夜空に何百倍の何千倍の星が輝いていた。駆け抜けて捕まえて見たこともない奇跡を負けないで泣かないで勇気を出して自分が思ってるより君はずっと強いはずだからさ、君史上最高の未来へ。
ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมเว็บ
คู่ต่อสู้คนต่อไปมาจาก Hero World เอ๋
ตูนเอ็กซ์ ดี Hero นะครับ
fighter เป็นบัดดี้ police ฝึกหัดส่วนบัดดี้
เรื่อง Future Card Buddy Fight X ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางช่อง
เป็นเรือรบเป็น fighter แบบไหนล่ะเนี่ยตอนต่อไปเรือรบสุดแกร่งซัสกิออกตัวเป้าหมายที่เล็งก็คือบัสบัดดี้ไฟ
The Cartoon Club อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับ